สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาอัปเดตกระเจี๊ยบเขียวนะคะ ที่เอามาลงในล้อยางค่ะ ดูใบ <laughs> ตั๊กแตนค่ะเพื่อนๆ <coughs> ตั๊กแตนมาแทะใบหมดค่ะ แล้วก็มีหอยนี่ หอยทาก กินแล้วก็ขี้ไว้ <laughs> มีแต่ ตัวมากินนะคะ แต่เขาก็แตกยอดใหม่ ไม่เป็นไรกินใบไปก็แตกยอดใหม่นะคะ เริ่มโตขึ้นมาหน่อยแล้วค่ะ นี่ใน <laughs> อันนี้คือต้นคูณนะคะ ล้อยางนี้เคยปลูกเขาไว้ หัวเขายังไม่หมดก็เลยงอกขึ้นมาอีก เนี่ยค่ะ ใบเสียหายหมด <laughs> แต่ก็ออกมาใหม่ ออกมาใหม่ก็กินอีกนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนี่ต้นนี้รอด ใบใหญ่อยู่ ดูต้นนี้ นี่ หมด <laughs> น้องตั๊กแตนน้องหอยทากช่วยกันแทะใบหมดค่ะ ไม่รู้ นี่อันนี้ อันนี้ก็ยังแตก ใบใหม่ โอ้ น้องออกดอกแล้ว ดู ต้นเตี้ยนิดเดียวทำไมรีบออกดอกจัง เราจะมีลูกให้กินจริงไหมเนี่ย ออกดอกแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ไม่แน่ใจว่าจะติดหรือเปล่า ต้นเล็กหน่อยเดียวเอง ทำไมออก <laughs> ดอกไวจังดู นี่ก็ออกแล้วนะคะ น่าจะร่วงเนาะ เดี๋ยวรอดูอีกที ออกดอกไวจัง โอ้ ออกดอกแล้วนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้จะติดหรือเปล่า ดูดูต้นนี้นี่ใบไม่มีเหลือเลย หมด โกนหมดเลย ต้นเล็กนิดเดียวออกดอกได้ไงอ่ะ อ๋อ เนี่ยออกดอกแล้วนี่ตัวเพี้ย ดูเพี้ย แต่ก็ออกดอกแล้วค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้จะติดหรือเปล่า เนาะ <laughs> เดี๋ยวใส่ปุ๋ยให้เขาหน่อย อ่า ใบ ใบไม่เป็นไร แต่ออกดอกแล้ว ใบเป็นรูหมดทุกต้น <laughs> ไม่มีต้นไหนจะรอด ตั๊กแตน ออกดอกค่ะ ออกดอกไวจัง ต้นยังเล็กๆอยู่เลย เนี่ยออกดอกหมดแล้ว วันนี้พามาอัปเดตกระเจี๊ยบเขียวนะคะ นี่ค่ะ ออกดอกแล้ว ส่วนมากก็จะเป็นเพี้ยแบบนี้โดดไปแล้ว ต้นเขาก็เริ่มโตค่ะเพื่อนๆ โตไม่เท่ากันนะอันนี้ยังเล็กอยู่ <laughs> ต้นนี้ใหญ่ ใหญ่ก็ออกดอกแล้ว เนี่ยค่ะ ถ้าติดก็อีกไม่นานก็จะได้กินแล้วเนาะ นี่ใบก้ามปูนะคะเพื่อนๆ เนี่ยใบก้ามปูร่วงมาใส่ <laughs> ใส่ปุ๋ยให้ ปุ๋ยธรรมชาติค่ะ ดูเนี่ย เต็มไปหมดใบก้ามปูทั้งนั้นเลย ตรงพื้นข้างล่างนี่คือใบก้ามปูที่ร่วงจากต้นนะคะเพื่อนๆ เต็มเลย นี่ก็ <laughs> ร่วงใส่กระถาง ก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เรามาอัปเดตกระเจี๊ยบเขียวเนาะ